สวัสดีครับนี่ผมเพชรเองนะครับต้องขออภัยด้วยคลิปนี้เนี่ยมันไม่มีเสียงเนาะทางเราลืมอัดเสียง ถ้าจะอธิบายเนาะเคสเนี้ยครับคุณวันชัยเนาะเขาเป็นเจ้าหน้าที่รปภนะครับผมรายได้เนี่ยของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ12,000ถึง13,000แต่ว่าตัวรถยนต์ที่เขาเอานะครับผมเป็นตัว Toyota Altis Toyota Altis คันนี้นะครับผมเป็นตัว ปีรุ่นปี 14นะครับผมราคาจะอยู่ที่ 359,000 บาทนะครับผมซึ่งถือว่าในเคสของคุณวันชัยเนี่ยยากมากๆเลยแต่ว่าทางเต็นท์เราก็สามารถดันผ่านได้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยทางคุณวันชัยรับรถไปเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมปี 2564 นี่เองนะครับผมถ้าใครสนใจอยากจะออกรถกับทางผมนะครับเซลเพชรหรือว่า อยากออกรถกับทางเต็นท์กอริลลาก็สามารถมาออกได้นะครับผมมาติดต่อได้เลยนะครับไปเลยนะครับสวัสดีครับ